วันนี้ใส่ไปอัดรายการกันหมดเลยอะ
ใช่ใช่เขาไปอัดรายการเทศนา ไหนพี่อุสเอามาบ้างวันเนี้ย
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
พี่น้องจับที่ เฮ้ยเอวผมพี่บอยมาแล้ว ไม่ พี่บอยมาแล้ว เพราะว่า
อันนี้คือต้องรอ
พี่บอยมาแล้ว
ขอโทษค่ะ
ไปไหนกัน อ๋อ เฮ้ยได้เดี๋ยวแหละเพราะว่า พี่ดู แล้วมันเป๊ะเลย
ต้องหลบก่อน
แน่เลย
เกินไง
แป๊บเดียวก็เสร็จ
อ้าว ก็ไปนู่นกัน
ไอพี่แอมมันไปเอาไปเปลี่ยนสายมานิ่มมากอะ
ขอไปขายอะไร มาเล่นกันแบบ
เอาไปเปลี่ยนแล้ว
ทำนิ่มกว่า
เสียงมันแบบเสียงหวานหวาน นี่แล้วก็หวาน
จะมามันได้
จะไปแล้วนะ
กลับไปนู่นใช่ไหม
แล้วกี่โมงอ่ะพี่โบ
แป๊บเดียวน่าจะแหละไม่ต้องกลับมาหรอก ฝากเป็นกำลังใจทุกคนที่นู่นด้วย
ไม่ถ้าพี่โบเลิกพี่โบ
ไม่ใช่ถ้าพี่โบเลิกก็ตามไปที่นู่นกัน
เพราะว่าพรุ่งนี้ตีสี่กลัวนอนไม่หลับ
มีทิ้งน้ำเลยนะ
เนี่ยเรื่องของกี ไม่ฝากให้เดินต่อ
ว่าใครได้ไปดูคอนเสิร์ต ABC บ้างจริงเหรอ น้องบอกว่าเข้าฟรีเหรอคะ พี่วิ่งไปดีกว่าค่ะนั่งมอเตอร์ไซค์ไป
รถติดมากอะไปกับพี่หนูพี่เปิ้ลพี่เอพี่บี กี่คนนั้นเราอะหกปะ
เปล่าไม่ใช่คนที่ไปดูคอนเสิร์ต
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกัน
น่ารักแบบว่าสุดฤทธิ์มากเลยมีเด็กแว้นเต็มเลยใส่กางเกงขาเดฟ ทีต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปเกือบไม่ทัน
มีนะมอไซค์มีมาโบกนะแบบถือป้ายเลยไปดูคอนอะไรอย่างเงี้ยมีแบบ
ทำไมเขาถึงให้เข้าฟรีขนาดนั้นเลยอะคะ
ก็มีทีนี้พี่เปิ้ลเขารู้จักกับทีมกา
ไม่บัตรกาด
ไอ้บัตรกาเขาบอก
คนอื่นก็ได้เข้าฟรีเหมือนกันเหรอ
โอ้โหใคร
นี่น้องกอยที่สุดฤทธิ์มากน้องกอยแบบว่าเพื่อนเขาไปดูอะคะ phone in
โอ้โห
ตลกมันน้องบอกว่าเจ๊เก้ยเจ๊เก้ยเจ๊เก้ยรู้จักแบบว่าวิธีอัดหรือเปล่าคุยโทรศัพท์แล้วอัดเสียงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยหนูจะอัดเพลงของ SNSD โอ้โหน้องกินนี่บ้าเข้าขั้นนะเนี่ย ตายแล้วจุดนี้นี่แบบว่าเกาหลีมาก
เดี๋ยวคลิปจะยัดให้ดูแต่ถ่ายแบบนี้เลยกลัวกาดเขาเห็นถ่ายแบบง่ายมาก
เขาไม่ให้ถ่ายเหรอคะ
เขาเจ
จริงเหรอ
ก็ขำมากเอา
ดูดีว่าไม่มีทางไม่น่านะเพราะในเว็บเนี่ยลงกันอื้อเลยนะ
ใช่ เออขำมากเอายัดใส่ขนมถุงขนม
เนี่ยเหรอ
แล้วกาดบอกโอ้ขนมถุงใหญ่ขนาดนี้อย่าลืมพกน้ำเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็หัวเราะใหญ่
จริงเหรอเขาก็ไม่ให้ตรวจเหรอคะ
ก็คือแบบปิดปากถุงไว้ ยัดใส่ถุงขนม
เออเนาะ พยายามจนได้
ถึงปะหนักแล้ว ไปเลยดีใจใหญ่เลย
เขาบอกว่าใครต่อบทเร็วก็ได้กลับเร็ว
เอาไปเร็วๆแต่พี่ยังไม่มา
ผู้น้องมายังอ่ะ
แต่พี่โบพี่บอยมาแล้ว
เพราะว่าน้องปุยฝ้ายเขาบอกว่าน้องประชากับน้องลูกโป่งไม่มาเขาก็ไม่มา จริง งั้นเดี๋ยวน้องอาจจะกลับเร็วก็ได้
น้องบอสมาปะคะใครรู้บ้าง
น้องบอสยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ใครคะ บอสยังไม่เห็น
เมื่อวานเขาสอบนี่วันนี้มันไม่เห็นอ่ะคงไม่มามั่ง
ต้องแบบว่ามีคู่กันด้วยนะคะ
โอ้
เอาเหรอ
ถ้างั้นเดี๋ยว
ไม่เห็นน้องบอสนะ
ได้รอน้องกลับเลย <laughs> น้องเสร็จเร็ว
พี่นัททิวกลับไปแล้วนี่
เหรอ
พี่ยอยกลับไปแล้วอ่ะ โอ้โหอุตส่าห์แบกซีรีส์
เอามา
ใช่ใช่ใช่พี่โบมา
พี่โบสิพี่โบขอไปแล้วเมื่อกี้นะ สะพายเหมือนกันเลย
ก็พี่โบมาแป๊บเดียวก็เสร็จ
ใช่ ค่ะเจอกันค่ะ
น้องบอกไม่นานนะแก
ไม่